เช้านี้นะที่เราจะเดินทางไปเที่ยว Cinque terre นะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านชาวมง ซึ่งมีถึง 5 หมู่บ้านนะครับ ก่อนอื่นจะมาสอนการนับเลขหรือว่า numeri ของคนอิตาเลียนก่อนแล้วกันนะครับ1ถึง10 นะครับ uno 1 due 2 tre 3 quattro 4 cinque 5 sei 6 sette 7 otto 8 nove 9 และ dieci 10 ที่นับเลขเพราะว่าอะไร มันมีที่มาของหมู่บ้านที่นี่ก็คือ Cinque Cinque คือ 5 terre แปลว่า land หรือว่าแผ่นดินนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเที่ยวที่ Cinque terre นะครับ หมู่บ้าน 5 แผ่นดินนะครับ เป็นสถานที่เที่ยวอันดับต้นๆ หรือว่าอันดับหนึ่งของเมืองลาสเปเซียนะครับ พูดถึงการเดินทางนะครับกับการมาเที่ยวหมู่บ้านชาวประมงนะครับ ทั้ง 5 หมู่บ้านเนี่ย เราจะเริ่มต้นจากสถานีรถไฟที่ลาสเปเซีย ซื้อตั๋วรถไฟแบบไม่จำกัดต่อวัน มันจะ safe กว่า แต่ถ้า 1 เที่ยวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 4 ยูโร แต่ถ้าคุณอยากจะเที่ยวทั้ง 5 หมู่บ้านนะครับ คุณต้องซื้อแบบว่าเป็น train card train card อยู่ที่ประมาณสัก 44 ยูกว่าๆนะครับ ซึ่งปกตินะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก 13 ยูโร แต่ว่าล่าสุดนะครับในปี 2023 เนี่ยราคาขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตั๋ว 2 วัน เพราะมันจะ safe กว่านะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 25 ยูโรครับ จากจุดเริ่มต้นที่เรามาจากสถานีรถไฟลาสเปเซียนะครับ เราจะผ่านหมู่บ้านแรกก่อนคือริโอมาจอเล่แต่เรายังไม่ลง เราจะมาที่นี่ก่อนก็คือ Manarola นะครับ ต้องบอกว่านี่คือยังเช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปย่านที่มีโบสถ์มีจุดท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีจุดชมวิวที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็เขาบอกประมาณสัก 10 โมงเช้าเนี่ยจะคึกคักมากโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ครับ Cinque terre นะครับเป็นชื่อหมู่บ้านที่ตั้งเรียงรายอยู่บนพื้นที่ชายฝั่งทะเลในแคว้นลิกูเรีย จังหวัดลาสเปเซียทางตะวันตกเฉียงเหนือของอิตาลีครับ โดยจะเริ่มต้นที่หมู่บ้านลิโอมัจโจเรนะครับแล้วก็ตามติดไปด้วย Manarola คอนิเลีย เวเนซ่า และก็ปิดท้ายที่มอนเตโรโซอัลมาเล่ครับ ซึ่งมีจุดเด่นก็คือบ้านเรือนที่มีสีลูกกวาดน่ารักน่ารักตั้งเรียงรายอยู่ตามเนินเขาสูงต่ำลดหลั่นกันไป มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกแห่งหนึ่งของอิตาลีและได้รับการยกย่องนะครับให้เป็นมรดกโลกอีกหนึ่งแห่งด้วย พูดถึงการเดินทางนะครับสามารถมาจากเมืองท่องเที่ยวของอิตาลีหลาย ๆ ที่ครับอย่างเช่นมาจากโรม มิลาน ฟลอเรนซ์ได้อย่างสะดวกนะครับโดยขึ้นรถไฟมาลงที่สถานีลาสเปเซียเซ็นทรัลนะครับอันถือได้ว่าเป็นประตูสู่การท่องเที่ยว Cinque terre อย่างเป็นทางการครับ
ตรงนี้โอเคเลยเป็นแปลนที่อธิบายแต่ละจุดแต่ละมุมของหมู่บ้านใน Cinque terre นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าที่นี่มันมี 5 หมู่บ้าน เรานั่งมาจากต้นทางก็คือที่สถานีลาสเปเซียนะครับเราจะเริ่มต้นจากริโอมาโจเร่ก่อนแต่เราไม่ลง เรามาลงที่ Manarola นั่งต่อไปเป็นคอนิเกรีย วัวนาซา แล้วก็มอนโตโรโซนะครับซึ่งในแปลนด้านบนเนี่ยมันจะบอกเลยว่าแต่ละจุดเนี่ยมีอะไรน่าสนใจ ที่เรามา Manarola เนี่ยเขาก็จะบอกว่าที่นี่มีโบสถ์มีสัญลักษณ์มี symbol บอกว่าไฮไลท์หรือว่าแลนด์มาร์คของแต่ละหมู่บ้านมีอะไรน่าไปเที่ยวบ้างครับ
ที่นี่นะครับสำหรับหมู่บ้าน Manarola นะครับไฮไลท์เด็ดก็คือด้านบน แต่เขาบอกว่า <laughs> อาจจะลำบากในการเดินขึ้นไปนะครับ ชื่อว่าเชียซาดีซานโลเรนโซนะครับเป็นโบสถ์ที่สวยงามมาก เราเห็นแต่ไกลๆแล้วกันครับนู่น โบสถ์นั้นครับเป็นโบสถ์ประจำหมู่บ้านของ Manarola ครับ สองฝากฝั่งเป็นบ้านของคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นเรื่องของความงามยามค่ำคืนก็ดีนะครับ รวมถึงสิ่งที่อยู่ที่หมู่บ้านนี้ Manarola นะครับเป็นความสวยงามใต้ทะเลนะครับ ซึ่งผมว่าราคาค่าดำน้ำที่นี่น่าจะแพงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเขาบอกช่วง high season เนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวเต็ม ถ้าเป็นช่วงประมาณสักเที่ยงเที่ยงหรือว่าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์คนจะเต็มอุโมงค์เลยอะแบบแน่นมาก แต่โชคดีเรามาเช้ามาก พูดถึง Cinque terre นะครับเป็นสถานที่พักตากอากาศนะครับ และแน่นอนที่เนี่ยมันจะเป็นเครื่องวัดความมั่งมีความร่ำรวยนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีเงินหนาๆเนี่ยเขาจะมาส่วนตัวด้วยการขับเรือเฟอร์รี่มาจอดที่นี่นะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่เฟอร์รี่ อันนี้เป็นเรือโดยสารธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่เขาจะพักร้อนกันคนรวยๆเนี่ยเขาจะขับเฟอร์รี่ส่วนตัวมานะครับ ซึ่งแน่นอนช่วงนั้นก็น่าจะเป็นช่วงที่ high season แล้วก็ราคาที่พักสูงริบหรี่เลยนะครับ ก็เลือกเวลาดีๆ ตามสบาย แต่ต้องบอกว่าอากาศที่นี่ clean มากคือแบบ มันสุดยอดมาก อุณหภูมิเฉลี่ยหรือว่าอากาศเฉลี่ยที่นี่ประมาณสัก 10 องศาตลอดทั้งปีนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆเกาะเนาะ มันเป็นเกาะเนาะ อากาศมันก็จะเย็นตลอด กลัวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราดูจากแอปพยากรณ์เนี่ยเขาบอกฝนจะตกในช่วงบ่าย แต่ก็ขอเถอะสาธุอย่าตกมาเลยฮะ เพราะว่าถ้าฝนตกปุ๊บเนี่ยทัศนียภาพหรือว่าความงามของหมู่บ้านทั้ง 5 หมู่บ้าน อาจจะดูลดน้อยลงนะฮะสำหรับความสวยงามนะครับ คุณฟานอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของพืชพันธุ์ธรรมชาติที่เหมาะกับการปลูกกับอากาศที่นี่นะครับเขาบอกว่าเรามองมันผ่านมันคล้ายๆกับแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรแต่ไม่ใช่นะ อันนี้มันคล้ายๆเป็นพันธุ์หนึ่งของมะเดื่อที่เขาปลูกในอิตาลีนะครับ โดยเฉพาะที่เนี่ย Cinque terre นะครับ ลูกของมันเนี่ยจะหวานๆกินได้ประมาณสักช่วง September หรือว่าช่วงกันยายนนะครับ ตอนนี้เสียดายก็เป็นช่วงที่มันยังไม่ออกผลเนาะ ก็เห็นแค่ตัวต้นมัน พอเดินขึ้นมาบริเวณจุดชมวิวนะครับ สังเกตเห็นว่าตรงระเบียงเนี่ย มันจะมีกุญแจคล้อง ก็เลยนึกถึงที่
โซลทาวเวอร์ที่เกาหลีที่เขามี culture เกี่ยวกับการ คล้องกุญแจคู่รัก ถ้ามาคล้องแล้วจะรักกันยืนนานเป็น love forever นะครับ ที่เนี้ยผมก็เห็นมีบางจุดก็เป็นคล้องกุญแจ 2 อันคู่กันเหมือนกัน แต่ถ้ามาเดี่ยวๆเนี่ยสังเกตแล้วว่าจะเป็นชื่อ ประมาณว่าเป็นการ regis นะว่าเรามาถึงที่ Cinque terre เป็นที่เรียบร้อย ครั้งหนึ่งในชีวิตฉันมาที่นี่แล้วประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะมาฮันนีมูนกัน หรือว่าอาจจะมาเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ติดกุญแจมาเพื่อที่จะมีสัญลักษณ์ว่าครั้งหนึ่ง เรามาที่นี่และรักของเราสองคนจะเป็นรักแบบ forever นะครับ